ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการทำนายทายทักเสี่ยงทายกันด้วยไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีนะครับ คลิปวิดีโอการทำนายดวงทำนายทายทักนี้ผมจัดทำขึ้นด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียว ไม่มีทีมงาน ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีแอดมิน และไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ใครมาบอกเป็นทีมงานผมอย่าไปเชื่อเขานะระวังผู้แอบอ้างนะครับ ทางเราจะไม่มีการติดต่อหาใครก่อนทั้งสิ้นนะครับ สมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมายวิธีเอาตัวรอดคืออย่าเชื่อใจใครง่ายๆ อย่าโอนไวอย่าใจอ่อนและอย่าโอนเงินให้ใครคุณจะเอาตัวรอดได้นะครับ เอาล่ะมาเข้าเนื้อหาการดูดวงทำนายเสี่ยงทายวันนี้นะครับ เป็นการเสี่ยงทาย random กันเช่นเคยนะครับเพลินๆในหัวข้อเบาๆสบายๆดูได้ทุกท่านนะครับ ผมจะใช้ไพ่ทาโร่หนึ่งสำรับเท่านั้นนะ ปกติผมก็จะใช้ไพ่ทาโร่หนึ่งสำรับหรือสองสำรับในการเสี่ยงทายทำนาย ทุกคำทำนายของผมอ้างอิงตามหลักทาโร่ไพ่ทาโร่สากล ผมไม่ได้มีพลังวิเศษแต่อย่างใดนะครับนะเราทายไปตามหน้าไพ่นะครับเสน่ห์ของการทำนายเสี่ยงทายแบบนี้คือดูได้ทุกท่านทุกราศีไม่มีข้อจำกัดใดๆ และก็ไม่มีพิษไม่มีภัยใด ๆ นะครับ เราจะไม่ฟันเปรี้ยงไปว่าชีวิตคุณต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้เราไม่ทำอย่างนั้น การเสี่ยงทายคือการพยากรณ์สิ่งที่มีโอกาสเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้เช่นกัน โอเคมาลุ้นกันนะ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครบางคนกำลังอยากสารภาพรักคุณ เออหัวข้อน่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ หัวข้อเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์สบายๆไม่มีพิษไม่มีภัยดูได้ทุกท่าน ทำใจสบายๆนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับ วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้ เก้าไม้เท้า Nine of Wands นะครับ ช่วงเวลานี้คุณเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานหรือไม่ มีภาระทางบ้านหรือไม่ หรือบางท่านมีหนี้สิน หรือแม้แต่บางท่านไม่ได้เหน็ดเหนื่อยอะไร แต่คิดกังวลล่วงหน้า เออ อาจจะแบกภาระของคนอื่น ลำพังภาระตนเองไม่ค่อยมีอะไร แต่อาสาช่วยเหลือไว้หลายคน ช่วยคนนั้นช่วยคนนี้จนสุดท้ายกลายเป็นต้องแบกทุกอย่างไปด้วยตนเอง ถูกไม่ถูกประมาณนี้ ไม่ว่าคุณจะแบกภาระใดอยู่ตอนนี้ก็แล้วแต่ขอให้เชื่อมั่นว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายได้และจะนำพาสิ่งดีๆมาให้คุณนะครับ เรียกว่าทำดีได้ดี ถ้าเป็นภาระของคุณเอง ภาระที่บ้าน คุณจะฝ่าฟันไปได้เอาชนะอุปสรรคได้ แต่ถ้าเป็นภาระของการไปช่วยเหลือคนอื่นไว้ คุณจะได้บุญกุศลแรงเลยนะครับนะ เรียกว่าจะมีสิ่งดีงามตอบแทนมาในอนาคตอย่างแน่นอน โอเค สบายๆ ไปกันต่อนะครับ ใครกำลังอยากจะมาสารภาพรักคุณ เออ มาดูกันสิ ขอให้ไพ่เล่าเรื่องนะครับ เหตุการณ์นี้เป็นการทำนายอนาคต จะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้ มาลุ้นกันว่าจะเกิดขึ้นหรือไม่ โอ้โห The Magician สายมูห้ามพลาด คนที่ชอบดูดวงห้ามพลาดนะ ประมาณนี้ สิ่งใดที่คุณเป็นความเชื่อนะ ย้ำว่าเป็นความเชื่อ ความศรัทธาของแต่ละท่านไม่เท่ากันไม่เหมือนกัน คุณมีความเชื่อสิ่งใดคุณทำตามความเชื่อของคุณได้เลย มีแนวโน้มที่ความเชื่อของคุณ ในทางที่ถูกที่ควรนะ ความเชื่อสายขาว เช่นเออความเชื่อในกรรมการกระทำความเชื่อในคุณงามความดีอะไรแบบนี้ รวมไปถึงการสวดมนต์ไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็แล้วแต่ทำตามความเชื่อที่ถูกที่ควร คุณมีโอกาสได้สมหวัง และสอดคล้องกับหัวข้อนี้ที่ว่ามีคนอยากสารภาพรักคุณ คุณมีโอกาสได้รับการสารภาพรักอย่างไม่ทันตั้งตัวแบบคาดไม่ถึง อ้าว มาดูกันว่าจะเกิดขึ้นหรือไม่มาลุ้นกัน แล้วก็ โอ้เจ็ดดาบ Seven of Swords ขอให้ทำใจสบายๆ หากคุณเคยมีปัญหาสิ่งใดที่ต้องกังวลเป็นภาระกายภาระใจ ละทิ้งมันไปปล่อยวางมันไปชีวิตคุณจะก้าวหน้าต่อไปได้อะไรที่เคยเป็นภาระเป็นอุปสรรคเป็นความกังวลในอดีตจะคลี่คลายในไม่ช้านี้แล้วนะครับ หากมีใครปิดบังอะไรคุณอยู่ คุณมีโอกาสได้ล่วงรู้ความจริง และเรียกว่ามีโอกาสปลดล็อกชีวิตได้เลย อืมไม่ธรรมดา มาดูกันต่อนะครับ แล้วก็อืมจะเกิดอะไรขึ้นในลำดับถัดไป ขอให้ไพ่เล่าเรื่องสักหน่อย พยากรณ์อนาคตกันดูซิว่าจะเกิดสิ่งใดขึ้นและจะเกิดขึ้นหรือไม่ <laughs> นี่คือเสน่ห์ของการเสี่ยงทาย ใครบางคนอยากสารภาพรักคุณเขาคือใคร โอ้มาแล้วอัศวินเหรียญน่ารักมาเชียว อัศวินเหรียญผู้มาช้าๆแต่มาอย่างมั่นคงอัศวินถือเหรียญคนคนนี้จะมามอบความรักดีๆให้คุณจะมาสารภาพรักกับคุณหรือแม้แต่เขามองคุณอยู่ไกลๆมองคุณอยู่ห่างๆเวลานี้มีโอกาสเป็นคนรู้จักที่มีความเกี่ยวข้องกันด้านการงานการเงินผลประโยชน์ร่วมกันแม้แต่การมีสิ่งดีๆร่วมกันในทางจิตวิญญาณจิตใจเช่นบางทีเป็นกัลยาณมิตรสายธรรมะอะไรแบบนี้ใครก็แล้วแต่ที่มีความใกล้ชิดสนิทสนมกันอยู่แม้แต่เป็นเพื่อนของเพื่อนอยู่ในสังคมเดียวกันแบบนี้มีโอกาสที่เขาจะมาหยิบยื่นความรักความสัมพันธ์ดีๆให้คุณคนคนนี้อาจจะมาช้าหน่อยอาจจะมีความเขินอายไม่ค่อยกล้าหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ความเป็นอัศวินเหรียญเขาหนักแน่นมั่นคงในจิตใจถ้าเขารักเขาชอบคุณจริงๆเขาจะเข้ามาอย่างแน่นอนไม่ช้าก็เร็วนะครับบางท่านอาจจะได้เจอแล้วด้วยซ้ำหรือบางท่านอาจจะเจอในอนาคตข้างหน้าเป็นไปได้นะครับอืม สิ่งที่ต้องแนะนำก็คืออ่าแนะนำเพิ่มเติมนะว่าบุคคลดังกล่าวนี้ต้องเป็นคนที่รู้จักกันจริงๆเท่านั้นนะครับมีตัวตนสัมผัสได้จับต้องได้เคยเจอกันแล้วอะไรแบบนี้ถ้าเป็นแชทออนไลน์เว็บเดทอะไรแบบนี้ไม่แนะนำนะครับระวังโดนหลอกนะเออใครก็ไม่รู้ออนไลน์แชทคุยกันระวังโดนหลอกนะครับต้องมีตัวตนนะเคยเจอกันแบบนี้อยู่ในสังคมเดียวกันแบบนี้จะเด่นมากแล้วก็ นี่สิบไม้เท้าการงานจริงด้วย คุณมีโอกาสที่จะได้รับโปรเจกต์ใหญ่นะสิบไม้เท้าในไม่ช้านี้ไม่ว่าคุณจะทำงานอิสระทำงานประจำค้าขายหรือทำสิ่งใดมีโอกาสจับงานใหญ่คนทำงานประจำมีโอกาสได้รับมอบหมายโปรเจกต์ใหญ่ให้ดูแลคนทำงานอิสระมีโอกาสรับงานใหญ่หรือดีลงานใหญ่ปิดงานใหญ่อะไรแบบนี้นะครับมีโอกาสดีลงานใหญ่กับลูกค้ามีโอกาสที่ลูกค้าเก่าหรือลูกค้าปัจจุบันก็แล้วแต่จะมอบหมายงานใหญ่ให้คุณส่วนคนที่ค้าขายมีโอกาสได้ลูกค้ารายใหญ่เตรียมตัวไว้นะครับเตรียมแรงกายแรงใจไว้รับงานใหญ่ที่จะทำให้คุณมีการเจริญเติบโตก้าวหน้าได้อย่างดีเลยเหนื่อยแน่นอนแต่เชื่อว่าเหนื่อยแล้วดีอ้าวโอเคมาดูกันต่อนะ และดีไม่ดีไอการงานเนี่ยแหละที่จะนำพาคนรักมาเออความสัมพันธ์ที่มาจากการงานก็ได้ด้วยมาดูกันสิว่าจะเป็นไปดังนั้นหรือเปล่า ใช่ การงานการเงินผมพูดไม่ทันขาดคำคุณมีโอกาสได้จับงานใหญ่โปรเจกต์ใหญ่พร้อมกับเงินก้อนโตหนึ่งเหรียญเงินก้อนโตจากฟากฟ้าอาจจะไม่ใช่โชคลาภการเสี่ยงโชคเสมอไปไม่ได้แปลว่าโชคลาภลอตเตอรี่เสี่ยงดวงเสมอไปความสามารถก็ได้นะความสามารถลาภโชคลาภโดยเสน่หาหรือรายได้งามๆจากการทำงานก็ได้เช่นกันเอาเป็นว่าเมื่อกี้ที่มีการรับโปรเจกต์ใหญ่ทำงานใหญ่คุณจะไม่เหนื่อยเปล่าคุณจะได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่ามหาศาลเรียกว่าตามสเกลของแต่ละท่านท่านที่ทำงานเล็กหน่อยก็ได้น้อยหน่อยถ้าทำงานใหญ่หน่อยก็ได้มากหน่อยอะไรแบบนี้แล้วแต่ว่าคุณทำงานอะไรอยู่ไม่สามารถได้ผลลัพธ์เท่ากันได้นะครับดวงชะตาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตแต่ผลลัพธ์ที่ได้ขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตและบริบทของแต่ละท่านแตกต่างกันไปนะครับนะประมาณนี้แต่คุณมีโอกาสได้โชคลาภใหญ่แน่นอนไม่ว่าจะเป็นการเสี่ยงโชคหรือจากการทำงานก็แล้วแต่นะและใบนี้เพิ่มเติมสามารถเป็นความสัมพันธ์ที่ดีที่ถูกหยิบยื่นมาให้อย่างไม่คาดฝันก็ได้เช่นกันโอเคมาดูกันต่อนะครับ ใครบางคนอยากมาสารภาพรักคุณ การงานจะชักนำพามาหรือไม่จะมีผลประโยชน์ดีๆร่วมกันหรือไม่เกื้อหนุนกันหรือไม่เออ โอ้โห มาจริงๆมาแน่ๆตรงตามที่พูดไว้เมื่อกี้เป๊ะพูดไม่ทันขาดคำการงานการเงินชักนำพามาแล้วจะมีแต่ความเจริญเติบโตยิ่งยิ่งขึ้นไปราชินีเหรียญเขามองคุณดีงามดีเลิศมากไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชายชายหรือหญิงพลังงานสลับฝั่งกันได้ดูได้หมดนี่คือพลังงานรวมแม้จะเป็นไพ่ราชินีเหรียญแต่ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่คุณจะมีความเจริญเติบโตในหน้าที่การงานเติบโตในฐานะการเงินมีความสุขสมบูรณ์มั่งคั่งคนที่อยากอยู่โสดยังไม่อยากมีใครคุณจะร่ำรวยมั่งคั่งเจริญเติบโตด้วยตัวคุณเองด้วยความสามารถของคุณจากงานใหญ่จากเงินใหญ่ที่พูดถึงไปเมื่อกี้นี้คุณมีโอกาสเติบโตด้วยตัวคุณเองส่วนคนที่คาดหวังเรื่องการมีคู่การครองคู่คนโสดมีโอกาสเจอคนดีมีสตางค์นะนิสัยดีนิสัยรวยด้วยแบบนี้เข้ามาในชีวิตเขาเองก็มองคุณดีงามดีเลิศส่วนคุณก็จะได้เจอคนดีศีลเสมอกันแบบนี้ไม่น้อยหน้าไปกว่ากันนะครับส่วนคนที่มีคู่แล้วทำนายว่าคุณและคู่ของคุณจะเติบโตไปด้วยกันประมาณนี้ และแถมเพิ่มเติมอีกนิดหน่อย ไม่ว่าคุณจะอยู่สถานะใดก็แล้วแต่คุณมีโอกาสได้รับแรงสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีความมั่นคงมั่งคั่งได้ด้วย มีโอกาสได้รับการ support มีโอกาสได้รับการสนับสนุนได้สปอนเซอร์ด้วยนะ คนค้าคนขายอาจจะมีสปอนเซอร์เข้าแบบนี้ เออโอเค มาดูกันต่อนะครับ พลังงานดีงาม การงานเด่นมาเลย รู้แล้ว ใครบางคนที่อยากมาสารภาพรักคุณ เป็นคนกันเองในแวดวงการทำงาน มีผลประโยชน์ดีๆร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินการงาน หรือผลประโยชน์ทางจิตใจก็แล้วแต่ บางทีบางคนไปอคติกับคำว่าผลประโยชน์ จะมองว่าเอ้ย ผลประโยชน์ไม่ดีไม่ดีไม่ใช่นะคำว่าผลประโยชน์เป็นเรื่องดี หมายความว่าต่างฝ่ายต่างเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน คุณช่วยเราเราช่วยคุณอะไรแบบนี้ เออ ต่างเอื้อสิ่งดีๆให้กันแบบนี้นะครับ คิดดีเข้าไว้แล้วจะมีความสุขนะครับ <laughs> นั่นไง คิดดีเข้าไว้มีความสุขพูดไม่ทันขาดคำ The Fool คุณจะได้เจอคนที่มีจิตอิสระ หรือแม้แต่เป็นตัวคุณเองก็ได้ที่มีจิตอิสระ หมายความว่าการคบหาครั้งนี้ไม่ว่าจะเกิดขึ้นแล้วหรือไม่ก็แล้วแต่นะ ถ้าคุณคนที่มีคู่อยู่แล้ว คุณและคู่ของคุณจะมีความสุขความเจริญ มีความลันลาเบิกบานไปด้วยกัน ส่วนคนโสดมีโอกาสที่จะเจอคนที่คบหาคุณโดยไม่บีบบังคับ ไม่ควบคุม ไม่สั่งการ ไม่เข้ามาครอบงำชีวิต คนที่เข้ามาเขาจะรักคุณด้วยน้ำใสใจจริงให้อิสระคุณเต็มที่แบบนี้ คุณเคยใช้ชีวิตอยู่อย่างสุขสบายแบบใดมาก่อนตามลำพัง เวลามีคู่รักมีแฟนคุณจะมีความสุขสบายมีอิสระตามปกติ เขาจะไม่บังคับใดๆคุณเลยนะครับ ให้อิสระคุณเต็มที่แบบนี้ ส่วนคนที่ยังไม่ได้คิดจะมีคู่ นั่นแปลว่าคุณสามารถโสดได้อย่างมีความสุขเต็มที่ โสดแล้วรวยก็ได้ในบางท่านนะ บางท่านโสดแล้วรวยก็ได้ แล้วแต่จะเลือกเลย อย่างที่กล่าวไปแล้วว่าการทำนายเสี่ยงทายของเรา เราไม่ชี้นำเราไม่ฟันเปรี้ยงไปว่า คุณจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เราไม่ทำ เราดูพื้นฐานดูแนวทางสิ่งที่มีโอกาสจะเกิดขึ้น ส่วนจะเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไรอยู่ที่คุณนำไปปฏิบัติต่อเองนะครับ โอเคมาดูกันต่อนะครับ เออ พลังงานดีงาม ขยันแล้วรวย ขยันแล้วก็ดี ที่ต้องพูดอย่างนี้เพราะมันมีนะ บางคนที่พื้นดวงไม่ดีหรือว่ามีกรรมเก่าเยอะขยันเท่าไหร่ก็ไม่รวย ขยันเท่าไหร่ก็ไม่มีเงินเก็บก็มีก็อันนี้ต้องพูดกันตรงๆนะครับนะ แต่กรณีของคุณเนี่ยดวงแบบนี้ขยันแล้วรวยแน่นอนนะ ไม่ใช่ทุกคนที่จะขยันแล้วรวย บางคนขยันแล้วเหนื่อยเปล่าก็มี ต้องยอมรับด้วยว่ามีตรงนี้จริงๆอ่าของคุณขยันแล้วรวยแน่นอน ทำดีก็ยิ่งดี ยิ่งทำดียิ่งได้ดี Hierophant ไพ่พระไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมาย้ำเตือน เมื่อกี้ตอนแรกมี Magician คุณที่มีความเชื่อมีความศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นสายมูสายขาว บูชาสิ่งที่ควรบูชาแบบนี้มงคลชีวิตนะบูชาสิ่งที่ควรบูชาเชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อคุณมีโอกาสเจริญก้าวหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณดีมากครูบาอาจารย์คุณเข้มขลังอยู่ในสายที่ดีผมเชื่อมั่นว่าบุญเราสัมพันธ์กันการที่คุณได้มาดูคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญคลิปวิดีโอมีเป็นล้านล้านคลิปคนดูมีเป็นล้านล้านคนการมาเจอกันของเราไม่ใช่เรื่องบังเอิญ อาจจะมีพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางอย่างชักนำพามาตามความเชื่อผมเชื่อว่าคุณเป็นคนที่พูดดีทำดีคิดดีปฏิบัติดีและมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับประมาณนี้ขอให้ยึดมั่นในคุณงามความดีคุณจะมีความสุขความเจริญแน่นอนและใบนี้ยังเป็นไพ่แต่งงานได้ด้วยในกรณีของคนที่มีคู่แล้วใครมีคู่แล้วมีคนคบหาแล้วมีแฟนแล้วเตรียมวางแผนแต่งงานได้เลยหรือจะแต่งหรือไม่แต่งจะอยู่ด้วยกันยังไงก็แล้วแต่เอาเป็นว่าวางแผนครองคู่ได้เลยส่วนคนโสดมีลุ้นนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาขนาดนี้ชีวิตคุณจะมีความราบรื่นอุปสรรคใดๆที่เคยมีอยู่จะหายไปโดยลำดับเอาเป็นว่าสุขสบายขึ้นแน่นอนไพ่พระการันตีตามความเชื่อและตามสถิตินะใบนี้ออกมาไม่ผิดหวัง แต่ก็ดังกล่าวนะย้ำนะดวงดีก็ส่วนหนึ่งแต่ชีวิตจะดีด้วยคุณต้องทำดีด้วยนะครับเออโอเคไปกันต่อ ใครบางคนอยากมาสารภาพรักคุณ ชัดเจนมากแนวโน้มจากการทำงาน คนในแวดวงสังคมงาน มาดูซิว่าลักษณะเขาจะเป็นยังไง สามเหรียญโอเคสังคมคุณจะกว้างออกไปเรื่อยๆยิ่งจับงานใหญ่ยิ่งรับโปรเจกต์ใหญ่ยิ่งขยันขันแข็งยิ่งทำงานสังคมคุณจะกว้างออกไปลักษณะของคนที่จะเข้ามาสารภาพรักคุณจะเป็นคนที่มีนิสัยคล้ายๆคุณย้ำว่าเจอจากแวดวงสังคมเดียวกันมีตัวตนจับต้องได้เจอกันจริงๆประเภททักแชทมาใครก็ไม่รู้เจอกันตามเว็บเดทเจอกันตามออนไลน์ไม่แนะนำขออนุญาตย้ำมีโอกาสโดนหลอกนะครับขอให้มองคนที่มีตัวตนจริงๆเท่านั้นเขาคนนี้หรือเธอคนนี้จะมีลักษณะนิสัยคล้ายๆคุณมีความชอบคล้ายๆกันหลายท่านอาจจะมีสังคมร่วมกันมีเพื่อนร่วมกันเป็นไปได้อะเดี๋ยวขอไพ่ขยายสักหน่อย เจาะรายละเอียดอีกสักนิดนึงว่าเขาจะเป็นคนลักษณะแบบไหนเข้ามายังไง เผื่อจะได้สังเกตง่ายขึ้น เผื่อบางคนมีเข้ามาหลายคน <laughs> โอ้ หกดาบคนทางไกลทางไกลในที่นี้ผมจะไม่เน้นไปที่ต่างชาติต่างประเทศนะเพราะว่าการที่ต่างชาติจะได้มาเจอกับเรานี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเว้นแต่ว่าเว้นแต่ว่านะทุกอย่างมีข้อยกเว้นถ้าคุณทำงานองค์กรที่เกี่ยวกับต่างชาติอยู่แล้วมีเจ้านายฝรั่งมีเจ้านายต่างชาติมีเพื่อนร่วมงานต่างชาติที่เจอกันตัวเป็นๆแบบนี้ได้แต่ถ้าต่างชาติทักมาจีบคุยกันยังไม่เคยเจอกันเลยระวังโดนหลอกนะย้ำบ่อยมากเพราะช่วงนี้เคสแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นได้เรื่อยๆนะถ้าจะคบหาคนต่างชาติให้ดูคนต่างชาติที่อยู่ในบ้านเราหรือคนที่เจอตัวตนกันจริงๆเดินทางไปมาหาสู่กันได้จริงๆเคยพบกันแล้วแบบนี้ได้ถ้ายังไม่เคยพบกันระวังนะครับประมาณนี้โอเคขอเพิ่มอีกสักใบสิ แล้วมันจะเป็นยังไงความสัมพันธ์นี้อ่า เขาอยากจะมาสารภาพรักคุณ เขาจะทำเร็วๆนี้ไหมจะทำสำเร็จไหมเออ โอ้ ราชาถ้วย King of Cups สวยงามใบนี้ เขาเป็นคนจิตใจดีแน่นอนสบายใจได้ไม่ว่าเขาจะเป็นใครเขาจะเป็นคนจิตใจดีมีความเป็นผู้ใหญ่ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่ความเป็นผู้ใหญ่หมายถึงมีวุฒิภาวะเออคิดเป็นคิดอ่านดีคิดดีทำดีแบบนี้ประมาณนี้เรียกว่าไม่งี่เง่าไม่งองแงงสบายใจได้คนคนนี้จิตใจดีมีเมตตาพร้อมที่จะสนับสนุนคุณในทุกๆทางเลยเท่าที่จะไม่เกินความสามารถของเขาคนคนนี้เป็นคนจิตใจดีอ่อนโยนเขาอาจจะไม่กล้าเข้ามาจีบคุณตรงๆแบบรุกหนักซึ่งก็เป็นข้อดีนะคนเราค่อยๆคบหากันไปศึกษาดูใจกันไปแต่ถ้าสนิทกันเมื่อไหร่คนนี้ดูแลคุณดีมากอืมอีกสักใบไหม อีกสักใบนะ ขอบทสรุปที่จะเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นแล้วกันอ่าแนวโน้มที่จะเกิดขึ้น เพราะการเสี่ยงทายคือการพยากรณ์อนาคต จะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ แต่จะมีแนวโน้มอย่างไรขอให้ไพ่เล่าเรื่องทีนะครับ โอ้สามไม้เท้ายินดีด้วย คนคนนี้ที่คุณจะได้เจอนี้ที่เขาจะมาสารภาพรักคุณนี้เขามีตัวตนเขาอยู่ในสังคมของคุณแล้วมีโอกาสรู้จักจากการทำงานเป็นคนจิตใจดีและคนคนนี้รักจริงถ้าคบหากันจริงๆคบหากันจริงจังมีโอกาสวางแผนอนาคตร่วมกันสามไม้เท้าไม่ธรรมดาไม่ใช่การคบเล่นๆขอแสดงความยินดีด้วยนะครับส่วนจะเจอช้าเจอเร็วหรือบางท่านเจอแล้วก็แล้วแต่ก็ยินดีด้วยท่านที่ยังไม่เจอขอให้ทำใจสบายๆรักตัวเองมากๆเมื่อคุณรักตัวเองแล้วคุณจะดึงดูดความรักดีๆเข้ามานะครับโอเค ขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ